ช่วงที่2สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับช่วงนี้เป็นเรื่องราวของผู้เข้าแข่งขันท่านที่2นะครับเขาเป็นผู้ที่ได้รับมรดกแล้วมันคืออะไร มาจากไหน ไปชมเรื่องราวของเขาเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายประเทืองสังเกตกิจครับชื่อเล่นชื่อหลุยครับอายุ60 ปีชาวจังหวัดสุรินทร์ครับอาชีพทำงานทั่วไปส่วนมากจะรับเหมาตัดหญ้าครับผมนี่แหละครับเครื่องตัดหญ้าเครื่องมือกู้ชีพผมครับเรารับงานก็ถ้าเป็นงานเหมาก็ได้500น้ำมันเราถ้าเป็นงานเขาก็จ้างรายวันวันละ300ครับไม่ค่อยมีเลยครับงานไม่ค่อยมีครับเพราะแต่เนี้ยเขาถมที่ใหม่เลยก็หญ้าไม่ขึ้นครับก็ผมมีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งชื่อโทโทก็เป็นคน ดีแต่ชอบกินเหล้าครับโทเขามีเมียอยู่คนหนึ่งครับเป็นเขมรครับมีลูก4 คนนะครับฐานะก็จนมากครับผมว่าเขาจนเพราะกินเหล้านะเพราะขายหมูขายไก่กินเหล้าหมดเลย นายโทเนี่ยเขากินเหล้าหนักมากเลยครับจนตายคาแก้วเหล้าเลยครับหงายท้องจริงๆครับเรื่องนี้ไม่เคยเห็นแต่เห็นกับตาหลังจากนายโทตายก็เมียเขาก็ออกมาหางานทำปลูกมันตัดอ้อยไปไปมา ตอนนั้นเขาเมียเขามาปะยางรถจักรยานที่บ้านผมผมก็เลย ฝากขนมไปให้ลูกเขาไปไปมาเขาไปมาเรื่อยๆเอาลูกมาคนหนึ่ง บอกฝากลูกให้เลี้ยงหน่อยได้ไหมมันไม่สบายมันไม่สบายจริงๆผมก็เลี้ยงลูกให้เขาไปเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็แม่เขาก็มาทีละคนทีละคนจากที่มาคนหนึ่งก็มา2 คน จากที่มา2 คนก็ครบทีมแล้วครับ4 คนเลยอยู่ไปอยู่มาดูพฤติกรรมรู้สึกว่าเป็นคนดีนะดูแล้วเขารู้จักเก็บกินนะไข่ใบหนึ่งเนี่ยเขาพยายามคลุกข้าวลูกกินผมบอกว่ายังไงเขาก็รักลูกนะ ไปไปมาเขาก็ดูแลผมด้วยพอเราก็เป็นคนไม่สบายเพราะเป็นหืดเป็นหอบก็ตัดสินใจอยู่ด้วยกันดูอยู่ด้วยกันเขาก็ไปทำงานรายวันผมก็ดูลูกให้เขาอะต่อไปนี้ผมขออนุญาตแนะนำเมียผมนะครับคนนี้ชื่อเสียบครับชื่อเสียบคนนี้ลูกสาวชื่อป๊อปคนนี้ลูกชายชื่อเบรอ คนนี้ชื่อยะครับลูกคนนี้ผมมีกับเสียบครับลูกผมเองสายเลือดผมเลยครับ
ก็พวกนี้เป็นคนนิสัยดีค่ะ เลี้ยงลูกดีจ้ะเลี้ยงเมียดีค่ะ ขอบคุณมากเลยเลี้ยงฉันกับลูกค่ะ
ดูแลลูกนะ เด็กๆพวกนี้ครับเรียนหนังสือ3 คนครับผมส่งเสียเรียนเองครับ ผมอยากจะมาสมัครร้องเพลงในรายการ janpandao ครับ ถ้าบุญมาวาสนามีจะได้มีเงินซื้อที่ซื้อไร่ให้ลูกกินผมอาจจะตายวันตายพรุ่งไม่รู้ส่วนที่เหลือก็เก็บฝากธนาคารไว้ให้เรียนหนังสืออะไรเนี่ย
ขอต้อนรับช่างหลุยประเทืองสังเกตกิจหมายเลข 42 ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับช่างหลุยครับ
สวัสดีครับ
อ่านเรื่องราวของช่างหลุยแล้วบอกได้เลยครับแปลกที่สุดเท่าที่เคยอ่านมาในรายการเลย
แปลกครับ
แปลกครับยอมรับนะฮะว่าชีวิตของช่างหลุยแปลก
ยอมรับว่าผมเคยทำบุญอยากได้บุญเยอะๆ
ครับ
แต่ก็ได้จริงๆครับเต็มบ้านเลยครับ
เต็มบ้านเลย เขาเรียกว่าได้มรดกมาจากภรรยา
ได้มรดกมาจากภรรยาครับ
แต่แปลกก่อนหน้านี้ภรรยาไม่ใช่ภรรยาเรา
ไม่ใช่ครับของเพื่อนครับ
เป็นภรรยาเพื่อน
เพื่อน
เป็นเพื่อนที่สนิทกันเลย
สนิทมาก
ตอนนี้ได้มรดกมาแล้ว
โอ้โห
ได้มรดกแล้วชีวิตตอนนี้มีความสุขไหมครับ
สนุกมาก ก็ดีครับครอบครัวเราใหญ่ขึ้นกระทันหันเลยโดยที่เราไม่ทำ มันใหญ่ขึ้นเลยครับ
มีคนว่าเราไหมโอ้ยเนี่ยเป็นคนเขมรหนึ่งละเป็นภรรยาเพื่อนมาก่อนละเคยว่าเราไหม
ว่ามากเลยครับบอกไม่มีสมอง
บอกว่าช่างหลุยไม่มีสมอง
ครับ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าอยู่ดีๆหาเรื่องมาใส่ตัว เจ้าบ้านไม่ได้ว่านะเพื่อน
เพื่อน
ครับเพื่อนรุ่นเดียวกันนี่แหละเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะโกรธหาว่าเขาดูแลผมอยู่
ทุกวันนี้ลำบากไหม
ไม่ลำบากหรอกครับแต่ไม่พอกินนั่นเอง ไอ้ไม่พอกินมันเรื่องลำบากนะ เรารู้จักเก็บกิน
ครับ
บางทีเราต้องเอาต้นกล้วยนะ มานึ่งกินอ่ะ
เอาต้นกล้วย
ครับ
เอาต้นกล้วยมานึ่งกินเลย
ครับหมูยังกินเลย
แล้วทำไมคนเราจะกินไม่ได้
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าตอนนี้ที่บ้านมีฐานะแล้ว
มีฐานะครับแต่ฐานะยากจน ก็เลี้ยงไป
ก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
วันนี้มากับเพื่อนบ้านด้วย
มากับเพื่อนบ้านด้วย
ขออนุญาตพูดคุยกับเพื่อนบ้านหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับนั่น
ไหนเพื่อนบ้านไหนชูมือนิดนึงฮะ เพื่อนบ้านมีคนเดียวเหรอครับมาคนเดียว
มาคนเดียวครับลูกผมมันมาไม่ได้
อ๋อ
ก็เห็นไก่มันแตกเราไหม
อ๋อ
โอ้รับไม่ทันเลย
อ๋อไม่ไหว
ไม่ไหวครับวิ่งไปคนละมุมเลย
ไม่ได้เลยเป็นไงครับเพื่อนบ้านสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อพงษ์ครับ
ครับช่างหลุยของเราคนนี้เป็นยังไงครับ
ครับนิสัยดีครับรักลูกรักเมียครับ
พี่พงษ์เคยว่าเขาไหมว่าหาเรื่องใส่ตัวทำไม
ไม่เคยว่าเพราะว่า ความรักนี้ทำให้ โลกสวยงามครับถ้าแกมีความสุขกับความรักก็ขอให้แกรักกันให้สบายไปเลยนะครับ
โอ้
ผมยังอิจฉาแกเลยครับเพราะว่าผมมีลูกแค่2 คนแกมีตั้ง4นะครับ
ลูกช่างหลุยน่ารักไหมครับ
น่ารักครับ
แล้วเมียแกล่ะครับ
ก็น่ารักด่าเป็นบางครั้งครับ
ครับ
บางทีแกไปตัดหญ้ากลับมาค่ำครับแกเมียแกก็เป็นห่วงนะครับ
อืม อืม
วันนี้ก็ขอภาวนาให้แกชนะนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่พงศ์ครับ ความรักในวันนี้สำหรับช่างหลุยเป็นยังไงครับ
จริงๆแล้วความสงสารมันมีเยอะมากกว่าความรักอีกครับ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งถ้าเด็กไม่พึ่งพาผู้ใหญ่แล้วเกิดไม่ได้ครับ ถึงว่าเราไม่ใช่พ่อเขาอะไรเขาต้องเอามาเลี้ยงให้ได้เพราะเขาเป็นมนุษย์
ครับ
บอกบางคนที่ว่าเอาเด็กไปทิ้งอ่ะทิ้งก็ไม่ถูกที่นะครับคนอื่นก็จะเก็บไปเลี้ยงอย่าไปทิ้งถังขยะอะไรเนี่ยครับ
อืม
ครับอย่าเลยต้องช่วยกันเลี้ยงเถอะ
ครับ
เขาเกิดมามันก็ลูกไก่เขายังรู้จักพาลูกมันไปเขี่ยคุยกินใช่ไหมครับแต่คนน่ะ
อืม
เป็นห่วงเด็ก
ครับ
ครับผม
โอ้
เป็นห่วงมากเลยครับ
สุดยอดมากครับ อันนี้ชอบมากเด็กจะต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้สิ่งที่กังวลที่สุดของช่างหลุยคืออะไรครับ
ต้องดูแล ก็กลัวผมจากเขาไปก่อนเพราะผมเป็นคนน็อกบ่อยๆเป็นหืดหอบต้องพ่นยา
ครับ
พอดีก็ไม่สบายอยู่แล้วเนี่ย
คือก็กลัวว่าวันหนึ่งเราจะจากโลกนี้ไป
ว่า ผมไม่รู้จะยังไงผมก็ไม่รู้จะไปฝากใคร
ครับ
ถ้าผมมีตังค์ผมก็อยากจะซื้อที่ซื้อทาง ทำบ่อเลี้ยงปลาปลูกผักไร้สารให้เขาทำหากินไปเล็กๆน้อยๆนะ
ครับ
เลี้ยงอะไรไปเถอะก็ให้มีที่ทำกินอ่ะใช่ไหม
ครับวันนี้ก็มาสู้ชีวิต เต็มที่
เต็มที่ครับ
จะร้องเพลงอะไรครับช่างหลุยครับ
ท่าเทวี
ทาสเทวี
เพราะไหมครับ
ยังไม่ร้องเลย
ชื่อเพลงเพราะไหมครับ
ชื่อเพลงเพราะครับ ถามจริงๆเป็นคนร้องเพลงเก่งไหม
ไม่เก่งครับ
เป็นคนร้องเพลงไม่เก่งเลย
ไม่เก่งครับแต่ชอบร้อง
แล้วมีถามไหมว่าคนอื่นเขาชอบฟังไหม
บอกกันเรียกเป็ดดีที่สุดครับ
เขาบอกว่าเลี้ยงเป็ดดีที่สุด
ครับเป็ดจะได้ไม่หาย
เป็ดจะได้ไม่หายเอาล่ะไม่รู้เดี๋ยวลองดูคิดดีทำดีทำเพื่อครอบครัวผมเป็นกำลังใจให้
คุณครับ ครับผม
ทาสเทวีครับคุณผู้ชมครับเชิญครับ
บุญฉันมีแต่คงไม่ถึง ฟ้าจึงไม่เวทนา คอยเฝ้าแต่คอยทุกคราดวงจันทราไม่ลอย เลื่อนมาใกล้เรา องค์แงนคอยแต่คอยหายเสียดายดวงจันทร์ไม่บรรเทา ลอยหลับไม่เหลือแม่เงารู้หรือเปล่าว่าเรา นี้ช้ำชอกหรือดี เป็นดอกฟ้า รู้ไหมว่าเราเป็นดังทาสเทวี แม้ไม่ปราณี ชาตินี้คง ระทมอยู่เรื่อยไป รอฉันรอด้วยใจวิงวอน ขอบังอ่อนเมตตารักฝากใจ เพียงยิ้มจากนิดหรือไทยฉันคงปองเรื่อยไป ด้วยธุลีเมตตาของเธอ เธอเป็นดอกฟ้า รู้ไหมว่าเราเป็นดังทาสเทวี แม้ไม่ปราณี ทาสนี้คงระทมอยู่เรื่อยไป รอฉันรอด้วยใจวิงวอน ขอบังอ่อนเมตตารักฝากใจ เพียงยิ้มสักนิดหรือไทยฉันคงปองเรื่อยไป ด้วยธุลีเมตตาของเธอ
ไอ้เรื่องเพลงนี้ยังไม่ต้องพูดถึงนะ แต่ถามจริงๆไอ้ท่าเต้นได้แรงบันดาลใจมาจากอะไร
มาจาก
มาจากอะไร
ท่านผู้ชมครับ
มาจาก
ท่านผู้ชมเหมือนกับอยากจะดูผมรำอะครับ
เหมื
ตาหวาน
อนอยากดูช่างหลุยลำ
เหมือนอยากว่านอกจากที่ไหนยังทำอะไรได้อีก
ผมก็ลำไม่เป็นนะแต่ช่างหลุยลำอย่างเงี้ย เหมือนคนเมายาดองไงก็ไม่รู้ พี่เอกครับเชิญครับ
เหมือนหุ่นยนต์แล้วป้อนโปรแกรมผิด จากเต้นเต้นแล้วก็มาโยนบอล โยนบอลแล้วก็มารำซึ่งมันก็ไม่ได้เข้าอะไรกับเพลงท่าเทวี แต่ผมชอบนะ ผมมีความรู้สึกว่าการร้องเพลง ของช่างหลุยวันนี้ เป็นการร้องเพลงที่ ไม่เข้าท่าเพราะอ่ะ
มันยังไงอ่ะ
เพราะตรงนี้ก็คือว่า ผมดูเขาร้องแล้วเขามีความสุขแล้วร้องแบบธรรมชาติ แล้วจังหวะแม่นด้วยนะ เรื่องราวของการร้องเพลงเนี่ยมันไม่เป็นเจนเทิลแมนเท่ากับในชีวิตจริงๆของช่างหลุยแล้วสิ่งที่คุณเป็นสุภาพบุรุษอันดับหนึ่งที่ผมชอบมากผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนไทยถ้าเขาเหมือนคนจมน้ำเนี่ยเขาไม่ได้จมอยู่ในคลองแต่เขาจมอยู่ในมหาสมุทร เพราะที่นี่ไม่ใช่บ้านเขา ญาติพี่น้องเขาก็ไม่มีเสาหลักเขาหายไปแต่เขายังมีภาระอีกเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาจะจำเป็นที่เกาะก็คือหลักที่อยู่ใกล้ๆตัวเขาแต่วันนี้คุณเป็นคนที่เอ็นไม้หลัก ลงมาให้เขาได้เกาะได้กิ่งต้องปรบมือให้กับคุณด้วยซ้ำไป
เชิญครับพี่ฮายครับ
ค่ะ ชอบเหลือเกินเวลาร้อง
ชอบเขา
ชอบเพลงชอบลิจินตลีลาแต่เขาชอบคนนะชอบความเป็นตัวเขาจริงๆนะพี่เอก รู้สึกว่าคุณร้องเพลงจบเร็วจังเลยอ่ะ มีความสุขใช่ไหม
สุขมาก
พอเห็นคุณจะบินถ้าบิน
ผมมีแต่ความสุขมาตลอด
โอ้ถ้าบินได้บินไปแล้วเนาะเป็นคนคิดดีแล้วก็ทำดีมันเป็นเรื่องที่แปลกที่เราไม่เคยได้ยินกันมาก่อนแต่พอเราได้ยินแล้วเรารู้สึก
ครับ
คุณหล่อเหลือเกิน
ครับ
ขอให้โชคดีนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอให้วันนี้ได้เข้ารอบได้สัก10,000ไม่ได้อยู่ที่หนูนะอยู่ที่คุณผู้ชมที่อยู่ด้านหลัง
ขอบคุณครับ
วันนี้มาทำให้ทุกคนมีความสุขกุศลนี้ขอให้ส่งไปให้ทางช่างหลุยมีความสุขทั้งใจและกายค่ะ
มาก
ขอบคุณมากครับพี่ไฮ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับพี่ยิ่งยงครับ
วันนี้ได้ฟัง พี่หลุยร้องเพลงแล้วรู้สึก ถามว่าความไพเราะมันก็มีอยู่ในตัวของมันทุกคนก็สามารถร้องเพลงได้เพราะได้เพียงแต่ว่า วันนี้เนี่ยเรื่องของพี่หลุยและก็เพลงของพี่หลุยที่มันบวกกันแล้วเนี่ยมันมีความกลมกลืนมันมีความกลมกล่อมมันสามารถไปด้วยกันได้
ครับ
ผมชอบคำพูดของพี่หลุยอะ พี่เป็นคนที่พูดดีคิดดีอะผมเลยให้ฉายาพี่ว่าพ่อพระแห่งทุ่งกุลาร้องไห้
ขอบคุณมากครับ ครับ
น้องโมครับเป็นยังไงบ้าง
โมชอบเวลาที่เขาอยู่บนเวที เวลาที่เขา entertain คนดู เขาเป็นตัวของตัวเองมากค่ะบนเวที แม้กระทั่งการใช้ชีวิตของเขา ความคิดของเขาทัศนคติเขาก็เป็นผู้ชายที่แบบ อย่าไปทุกข์กับมันให้มาก ใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่า ขอให้พี่โชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต ขอให้พี่ดูแลครอบครัวได้ดีแบบนี้ยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องโมครับ น้องเติ้ลครับ
ผมชอบการใช้ชีวิตแบบพี่เขาคิดดีทำดีพูดดีจริงๆแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับการใช้ชีวิตในสังคมเรา แล้วก็ชอบสิ่งที่ในตัวเขาก็คือเขามีความ ศรัทธาในความเชื่อของเด็ก เด็กสี่คนนั้นเขาไม่ละทิ้ง ผมขอให้พี่ประสบความสำเร็จและมีความสุขอย่างนี้ตลอดไปครับ
ขอบคุณมากครับน้องเติ้ลครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณช่างหลุย ที่เป็นตำราชีวิตเล่มใหญ่อีกเล่มหนึ่ง ที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่ารักแท้หรือรักที่บริสุทธิ์นั้น มันคือรักที่มีแต่ให้ รักที่ไม่มีเงื่อนไข รักที่ไม่ได้ดูที่ฐานะ ไม่ได้ดูที่เชื้อชาติ แต่ดูที่ความจริงใจและมอบให้โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน ผมขออวยพรให้ทุกลมหายใจที่เหลือนี้ มีแต่กำไรชีวิตต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพักสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาพบกับศิลปินจากค่าย JGM นะครับนั่นคือน้องพึ่งและน้องเหมียวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
อะไรก็เมียวเมียวเมียวทุกที แต่พอ in love เธอก็หายทั้งปี ปล่อยฉันนั่งเหงาทุกที ได้เป็นแค่ตัวสำรอง